สวัสดีครับ วันนี้จะพามาแกะกล่อง ตัวนี้ดูนะครับ เป็นปั๊ม ปั๊มเครื่อง ปั๊มน้ำชนเครื่องตัดหญ้านะครับ มาแกะดูครับ มีอะไรบ้างครับ เพิ่งมาสดๆร้อนๆ นี่นะครับ นี่ หัวกะโหลกนะครับ ตัวเครื่อง เครื่องยนต์ครับ ปั๊มปั๊ม อุปกรณ์มี แถมมาหัวบัว ครับ ชุดชุดหัวบัว แล้วก็ อุปกรณ์อะไร กระปุกตวงน้ำมันครับ อะไร อะไรข้อต่อสายยาง อะไรครบนะครับ เดี๋ยวลองติดเครื่องดูนะครับ แป๊บหนึ่งหาน้ำมันก่อนครับ ข้างล่างจะเป็นวาล์วน้ำมันนะครับ เมื่อเติมน้ำมันเสร็จแล้วก็เปิดวาล์วตัวนี้ครับ เปิดดึงขึ้นเลย เป็นลักษณะนี้ครับ เครื่องยนต์เครื่องนี้จะเป็น เครื่องยนต์สองจังหวะนะครับ เวลา น้ำมันจะผสมกับ สองทีนะครับ ไม่มีน้ำมันเครื่องนะครับ ยี่ห้อของยี่ห้อเจ้าพระยาครับ อันนี้ผมผสม สองทีเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราเติมแล้วเราเราก็ลอง สตาร์ทดูนะครับ มันจะติดง่ายไหม เรียบร้อยนะครับ สตาร์ทง่าย ครับ อุปกรณ์ครบ อะไรบนเครื่องใช้งานได้ ทุกอย่างครับ ใครต้องการก็หาซื้อได้ที่แอป Shopee Lazada ครับ มีขายทั้งนั้นครับ ครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ